สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ลิซ่า BLACKPINK ควงคุณแม่เที่ยวเมืองนอก ชิลๆเรียบง่ายลบภาพซุปตาร์ เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ดีๆ เมื่อล่าสุดคุณแม่จิตทิพย์ บรอยช์ไวเลอร์ ได้บินลัดฟ้าไปหาลูกสาวสุดที่รักลิซ่าลลิษามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา หลังสี่สาว BLACKPINK จีซู เจนนี่ โรเซ่และลิซ่าขนเพลงฮิตไปโชว์ในเทศกาลดนตรีระดับโลกโคเชล่า 2023 ในฐานะ headliner ของงาน หลังจากเสร็จสิ้นตารางงานลิซ่าก็ควงแขนคุณแม่จิตทิพย์ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในอเมริกา โดยคุณแม่ระบุว่าเที่ยวกับลูกก็จะประมาณนี้เนาะ หากดูจากสีหน้าของลิซ่ารู้เลยว่าเธอนั้น happy enjoy แค่ไหน เมื่อได้อยู่กับครอบครัวกับคนที่เธอรักที่สุด ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ